วันนี้ไปวิทย์สระมา ก็บ่ได้ถ่ายรูปเนาะ บ่มีใครช่วย แล้วก็บ่มีปลาด้วย มีแต่ปลาซิว ก็เลยหมดกำลังใจเลยบ่อยากถ่าย แต่ดูในคลองนี้น้ำใสดี คลองบุษบง ดาบมานี่เร็ว น้องแมว น้องแมว ดาบมาหาแม่เร็ว เดินดูในคลองนะ น้ำเขียวเขียว มีใครกล้าลงหรอก หอยเยอะนะ แต่ไม่มีใครกล้าลง เพราะมันเคยเกิดอุบัติเหตุบ่อย ฮะ นิด มียาเส้นเปล่า